ถ้าสมมติว่ามีคนคนหนึ่งครับเป็นคนไข้เออเป็นโรคมะเร็งเออแล้วคุณหมอประเมินว่าเขามีความเสี่ยงที่เป็นมะเร็งทางพันธุกรรม เช่นเป็นมะเร็งเต้านมเมื่ออายุต่ำกว่า ห้าสิบ ปี หรือเป็นมะเร็งเต้านมสองข้าง หรือมีญาติสายตรงเป็นมะเร็งเต้านมด้วย โดยเฉพาะญาติสายตรงที่อายุน้อย หรือเป็นอวัยวะอื่นด้วยนะครับ คุณหมอก็จะสงสัย แล้วก็อาจจะพิจารณาให้มีการตรวจเลือด เพื่อตรวจยีนผิดปกติว่ามียีนผิดปกติที่เกี่ยวข้องกับโรคมะเร็งไหมเออผมขอยกตัวอย่างยีนที่เราตรวจบ่อยๆคือ บี อาร์ ซี เอ หนึ่ง หรือ บี อาร์ ซี เอ สอง นะครับในมะเร็งเต้านมหรือรังไข่ สมมติว่าเราตรวจเจอเออเราเป็นคนไข้แล้วเราตรวจเจอว่ามีความผิดปกติ สิ่งที่หมอจะให้นำคือขอญาติสายตรงมาตรวจด้วยตรวจเลือด เพื่อหาว่าญาติสายตรงเรามียีนผิดปกติตัวดังกล่าวหรือไม่ ซึ่งโอกาสจะพบในญาติสายตรงก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่คำถามต่อว่าตรวจแล้วได้ประโยชน์อะไรไหม เอาพี่น้องมาตรวจถ้าเจอได้ประโยชน์ไหม ต้องได้แน่ๆครับถึงให้ตรวจ ก็ต้องบอกว่ายกตัวอย่างยีน บี อาร์ ซี เอ หนึ่ง หรือสอง ถ้ามีความผิดปกติในคนที่ยังปกติอยู่ คือคนที่ยังเป็นโรคมะเร็งนะครับ เขาคนนั้นมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งค่อนข้างจะสูงนะครับ ดังนั้นถ้าเจออย่างนี้ทำยังไงครับ ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการให้สุขศึกษาและมีการเฝ้าระวัง หรือมีการผ่าตัดป้องกันไม่ให้เกิดโรคมะเร็ง ในจุดที่สามารถผ่าตัดได้ ยกตัวอย่างนะครับ ในผู้หญิงที่ยังปกติอยู่นะครับแล้วมียีน บี อาร์ ซี เอ หนึ่ง หรือ บี อาร์ ซี เอ สอง ผิดปกติ นะครับ option หนึ่งคือมีการตัด เต้านมและรังไข่ออกเพื่อป้องกัน ถ้าประเมินแล้วว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็เป็น option ที่คุณหมออาจจะคุยกับ คนนั้นว่าจะป้องกันโดยการตัดเต้านมหรือรังไข่ไหม ซึ่งปัจจัยของมันก็อาจจะขึ้นกับอายุด้วยนะครับ ถ้าเป็นสาวๆนี่ก็คงหมอก็ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่นะฮะแต่จริงๆก็วิธีก็ดีนะครับ ตัดเต้านมรังไข่ออกนี่คือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่าไม่เป็นนะฮะ แต่ว่าก็ขึ้นกับอายุนะครับเออมักจะแนะนำในคนที่อายุค่อนข้างจะเยอะหน่อยฮะ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปเออไม่ต้องการมีบุตรแล้วนะครับคือใกล้เข้าวัยทอง กลุ่มนี้เราก็อาจจะให้ option คือเออตัดเต้านมสองข้าง ตัดรังไข่ออก แต่ถ้าสมมติว่าคนไข้ไม่อยากตัดนะครับ กลัวไม่อยากตัดหรือแม้กระทั่งเรื่องของ cosmetic นะครับ สิ่งที่ทำได้คือมีการเฝ้าระวัง คำว่าเฝ้าระวังนี้คือไม่ใช่ป้องกันนะครับ เฝ้าระวังคือให้เจอเร็วๆ ตั้งแต่ไม่มีอาการยิ่งดีเออสิ่งที่ดีคือถ้าเจอเร็วมันรักษาง่าย รักษาแล้วโอกาสหายขาดสูง เช่น ถ้าเจอว่ามียีน บี อาร์ ซี เอ หนึ่ง สอง ผิดปกติในคนที่ยังปกติอยู่ นะครับ ก็อาจจะต้องมีการทำเอ็กซเรย์เต้านม เรียกว่าแมมโมแกรมทุกๆปี ตั้งแต่อายุประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีต้องเริ่มทำแล้วนะครับ คือคนปกติที่ไม่มียีนนะอาจจะ สี่สิบ ปีขึ้นไปถึงเริ่มทำแต่กลุ่มนี้ต้องทำเร็วขึ้นนะครับ จริงๆแล้วถ้าที่ดีสุดคือสามารถทำ เอ็ม อาร์ ไอ เต้านมได้ยิ่งจะดีกว่า เอ็กซเรย์เต้านม เพราะ เอ็ม อาร์ ไอ จะชัดกว่านะฮะ คราวนี้รังไข่ ถ้าสมมติว่ายังไม่ผ่าตัดรังไข่ออก เอ่อ ทำยังไงครับ จริงๆแล้วมันไม่มีวิธีที่ดีที่สุดนะครับที่จะไปค้นหามะเร็งรังไข่ระยะเริ่มต้นนะ แต่อันที่พอทำได้คือมีการตรวจภายในและอัลตราซาวด์ภายในช่องคลอดทุกๆปีนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ว่าจะได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือกระบวนการในการป้องกันและเฝ้าระวัง ส่วนผู้ชายนะครับที่มียีน บี อาร์ ซี เอ หนึ่ง หรือ สอง ผิดปกติ ก็บอกว่าผู้ชายคนนั้นก็มีโอกาสมะเร็งเต้านมเหมือนกับผู้หญิงเลยนะครับ แต่ว่าโอกาสมันก็จะต่ำกว่าผู้หญิงเยอะนะครับ ประมาณสักไม่เกิน สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็เยอะคนทั่วไป นะครับ ผู้ชายส่วนใหญ่ก็ไม่แนะนำให้ตัดเต้านมออกนะครับ เพียงแต่ว่าให้มีการเฝ้าระวังตัวเองคลำเต้านมตัวเองบ่อยๆว่ามีโอกาสที่จะเป็น มีก้อนอะไรเกิดขึ้นไหม แล้วก็เรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากก็น่าจะต้องมีการตรวจคัดกรอง มะเร็งต่อมลูกหมากตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปโดยการเจาะเลือดดูค่ามะเร็งลูกหมากนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆนะครับ สรุปแล้วการตรวจยีนถ้าผิดปกตินะสำหรับคนที่ยังไม่เป็นมะเร็ง สิ่งที่ต้องทำคือ หนึ่ง เราผ่าตัดป้องกันไม่ให้เกิดโรคมะเร็งได้ไหม สอง คือเอ่อถ้าไม่ได้ผ่าตัดหรือผ่าไม่ได้ในบางอวัยวะนะครับ เฝ้าระวังยังไงเพื่อจะให้ค้นพบมะเร็งตั้งแต่ระยะเริ่มต้น เพื่อโอกาสที่จะหายขาดได้สูงครับ